ส่วนเรื่องต่อไปค่ะมีชาวบ้านท่านหนึ่งบอกงงมากเลยนะในชีวิตนี้ไม่เคยทำผิดกฎหมายเลยแต่ทำไมจู่ๆบัญชีของสามีบัญชีของลูกถูกอายัดพอไปบอกธนาคารธนาคารบอกเอาก็ตำรวจแจ้งมาแบบนี้พอไปถามตำรวจตำรวจบอกก็มีคนมาแจ้งความไว้ค่ะเนี่ยค่ะทางนางแก้วกิติอุดมมงคลอสม.บ้านขามอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์พาสามีออกมาร้องขอความเป็นธรรมกับนักข่าวหลังจากบัญชีธนาคารของสามีและลูกสาวถูกอายัดเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายเลยต้องไปหยิบยืมจากญาติไปหยิบยืมจากเพื่อนบ้านนางแก้วบอกว่ามีเงินในบัญชีนะคะกว่า 180,000 บาทเป็นเงินที่ลูกสาวทำงานที่จังหวัดชลบุรีส่งมาให้แล้วก็ยังได้จากการขายข้าวขายวัวรับจ้างเย็บผ้ากับบริษัทงงมากไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายพอไปถามธนาคารธนาคารบอกเอ้าก็ตำรวจเขาประสานมาพอไปถามตำรวจสภ.ห้วยราชได้รับคำตอบว่ามีญาติของเธอมาแจ้งความว่าบัญชีสามีและลูกเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายแต่ตำรวจไม่ได้บอกรายละเอียดว่าไอ้ที่ผิดกฎหมายผิดยังไงนางแก้วเลยลองนึกย้อนว่าอาจจะเป็นเคสนี้ไหมเล่าว่า 5-6 ปีก่อนเนี่ยพี่สาวนำที่ 5 ไร่ไปจำนองแล้วถูกฟ้องขายทอดตลาดเธอไปประมูลกลับมาในราคา 600,000 จากกรมบังคับคดีพี่สาวได้เงินส่วนต่างกลับมา 450,000 บาทมอบอำนาจให้เธอเป็นรับเงินระหว่างนั้นเธอก็โอนเงินจากบัญชีของพี่สาวเข้าบัญชีสามี 5 ครั้งรวมเป็นเงิน 200,000 กว่าบาทโดยที่พี่สาวรับรู้หลังจากนั้นบัญชีพี่สาวบัญชีสามีแล้วก็บัญชีลูกก็โดนอายัดโดยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าจะแก้ไขเนี่ยจะแก้ยังไงเพราะมันไม่ทราบสาเหตุ
ทีมข่าวเช็คไปที่ตำรวจสภ.ห้วยราชนะครับได้รับคำตอบเหมือนกันว่ามีคนมาแจ้งความร้องทุกข์แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ซึ่งตำรวจเนี่ยเดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินส่วนจะต้องอายัดไว้นานแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับทางธนาคารว่าจะส่ง statement หรือว่าส่งหลักฐานมาให้ปลดอายัดเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ แต่บอกตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนเลยนะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่เดือดร้อนแน่ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลตัวเองแต่เนิ่นๆค่ะ40คือจุดเปลี่ยนสำคัญร่างกายจะเริ่มเสื่อมถอยดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน40จากสสส.นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ